สวัสดีค่ะ ชื่อไข่มุกชนิศรายังขาวค่ะ ปัจจุบันทำงานตำแหน่ง Junior Graphic Designer ค่ะ จบจากสาขานิเทศศาสตร์ดิจิทัลสำนักวิชาศาสตร์และศิลป์ดิจิทัลค่ะ สาขานี้นะคะจะเรียนเกี่ยวกับการออกแบบและผลิตสื่อมัลติมีเดียทุกชนิดค่ะ เช่น วิดีโอ เกม แอนิเมชัน visual graphic รวมไปถึงการคิดคอนเทนต์และการ ออกแบบ mobile application ค่ะ สำหรับความประทับใจนะคะ เนื่องจากสาขาที่เรียนนะคะ จะเป็นการเรียนแบบโมดูลทำให้เราสามารถเลือกวิชาเรียนเองได้ค่ะทำให้ตอนที่เรานะคะจัดแผนการเรียนเนี่ยเราสามารถจัดแผนการเรียนได้อย่างยืดหยุ่น แล้วก็ตรงกับความต้องการของเราค่ะ รวมไปถึงกับการที่มหาวิทยาลัยนะคะ จะเป็นการเรียนเชิงปฏิบัติอยู่แล้วทำให้เราเนี่ยค่อนข้างมั่นใจเลยว่าเราจะมีทักษะมากเพียงพอที่จะทำงานในอนาคตค่ะ สำหรับเส้นทางสู่ความสำเร็จนะคะ สิ่งสำคัญเลยก็คือ การที่เราสามารถ balance เวลาเรียนและเวลาการใช้ชีวิตได้ค่ะ เพราะว่า นอกจากการที่เราจะทุ่มเทกับการเรียนแล้วนะคะ เราก็ต้องมีการพักผ่อนทำกิจกรรมสร้างความสุขให้ตัวเองค่ะ เพื่อที่เราจะได้ผ่อนคลายและสามารถมีแรงไปถึงจุดที่เราตั้งเป้าหมายไว้ได้ค่ะ แล้วก็ขอฝากถึงรุ่นน้องนะคะ ที่กำลังศึกษาอยู่ก็อยากจะให้น้องๆใช้เวลาตรงนี้อย่างเต็มที่แล้วก็ตั้งใจทำตามเป้าหมายของตัวเองค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบคุณคณะอาจารย์ เพื่อนๆ ครอบครัวที่คอยให้การสนับสนุน แล้วก็ให้คำปรึกษาค่ะ ขอบคุณค่ะ